สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาทานอาหารเย็นนะคะ ร้านชิวเล้านะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ อยู่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปค่ะ This one. This one. This one นะคะ น่าประมาณประมาณเรา ประมาณแค่ ว่าหาหาว่าเป็นก็จะฮอต เก็บก่อน ทุกคนคะเขาก็จะมีหลายอย่างนะคะ แผนกนี้แผนกชูชีนะคะ แผนกชูชีแล้วก็มีแผนกเนื้อ อันนี้เนื้อลูก นี่ไงที่พี่เขาอันนี้เอาตรงนี้ก็ได้นะ เนื้อสไลด์เนื้อหมูเนื้อ เนื้อวัว อันนี้คือเนื้อหมัก แต่เวลาเอานะลูก หนูอย่าตักเยอะ โอเค เอาแขนลงให้ไปเอาแขนเงินเอา
ไม่ตักแล้ว
เออจะตักนี่ก็มีนี่เห็นไหม อันเนี้ย เห็นป่ะเนี่ย
เห็น
โอเค
เอ้ยอันนั้นน้ำฟรีไหมมันมี
ฟรีหมด นู่นนู่น
ฟรีหมดเหรอ
นู่นถ้วย เนี่ยในถ้วยในถ้วยนี่ถ้วย อันนี้ เออ นี่แหละ นี่ถือเอาถ้วย อันหนึ่งถ้วย
สปาเกตตี้
โอเค เอาหนึ่งถ้วยเอาถือแล้วก็เปิดดูเปิดดูลูกเปิดดู
นี่
เปิดดู หนูจ๋าได้ไหม
เฮ้ยนี่เหรอสปาสปาเกตตี้
เออปาเกตตี้ ถ้าหนูไม่เอาก็ปิดไว้
ไม่กิน
เดินดูประกอบก็ได้
อันนี้ค่ะ
อันนี้อะไรที่อะไร เออไม่เอา อันนี้ตีนไก่ ขาไก่ตุ๋น
เอออันนี้
อันนี้
ยำนิ่ม
อันนี้เออขนมจีบ
ๆน้ำจี
ขนมจีบ
อ่ะ
อย่าเพิ่งเดินไปอย่าเพิ่งเดินไปนะขนมจีบ แล้วก็อันนี้อันนี้ อันนี้ข้าวผัด เอาไม่เอาใช่ไหมข้าวผัด ดูเอานิดนึง อันนี้อันนี้ไก่ อันนี้แค่ไก่เรียกอะไรสะโพกไก่กรอบ
เอ่อสะโพกไก่กรอบ
ซอสมะนาว
สองมัน
อันนี้ไก่ ไก่อะไร อัน
ไก่ ไก่แซ่บเกาหลีแล้วก็ไก่ทอดสมุนไพร
ไก่แซ่บเกาหลี อันนี้
อันนี้ก็คือมี
เป็นไฟ
เฟรนช์ฟรายหอมทอดอ่างเงานี่แหละ
เออก็หยิบเอา เอานิดเดียว เพราะว่าเราต้องกินหลายอย่าง เอานิดเดียวไม่เอาเยอะ เอาสองอันก็ได้ เอาสองอันเพราะเราต้องทานหลายอย่าง วางลง แล้วก็เอาอันเนี้ย ปลาหมึกใช่ไหม หยิบเอาอันนั้นมา
เอาเนื้อ
เอานั้นมาเออ อัน
เอาซอสได้ไหม เดี๋ยวค่อยมาเอา อันนี้บะหมี่หยก
เออไปเอามาให้มามิเนี่ยเอาถ้วยมาเอาไปถ้วยมาหนึ่งอัน <laughs> ไม่จะได้ตัก
นี่เอาใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่หมี่หยกนะคะทุกคน มีหยกแล้วก็มีหมี่กรอบนะคะ กรอบค่ะ
เออมามิ
ครับ
ผมไม่ได้กินมานานแล้วผมอยากลองอันนี้
นี่ไงของหนูอยู่นี่ไง นี่ไงหนูมีแล้วนี่ไง ก็รวมกันนะถือสองอันถือไม่ไหวนะนี่
ผมอยากลองกินอันนี้ดู
เออ อันไหนตักนิดเดียวนะอย่าตักเยอะ คุณผู้ชมคะเราชอบหมี่กรอบมากเอา เขาจัดไว้อย่างนี้แต่ชอบแบบ ที่โอเพนแล้ว โอ้มีหยกมีหยกนะคะทุกคน มีหยกเสร็จแล้วมีกรอบ เอานิดเดียวลูกพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
อ่ะ
เอาเอาอะไรอีกเอามาดูซินี่คืออะไรเอ่ยนี่คืออะไรสาหร่ายใช่ไหมนี่คืออะไรเนี่ยลองอ่านได้เนี่ยอันเนี้ย นี่อะไรนี่อะไร
ผัด ผัดผัดผักบุ้งกรอบ
ผัดผักบุ้งกรอบ
เอ้ยมีส้มตำด้วย
ตำ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ส้มตำนี่ตำลาว
ตำ ตำไทยตำไทย
ตำลาว
อ๋อตำลาวเหรออ๋อตำลาวตำลาว โอเคนี่แผนกน้ำ แล้วหนูได้อะไรมาทางแผนกนี่สิแผนกผัก แผนกซอสนี่ไงซอสก็มีนะเนี่ยแผนกซอส เนี่ยจะใส่ซอสเดี๋ยวเอาถ้วยถ้วยเล็กมาใส่ซอส
อันนี้ผสมซอส
อืมนี่อีซอสเนี่ย จะเอาซอสอะไรคือมันจะซีฟู้ดใช่ไหมก็คือต้มใช่ไหม นี่ไงมันก็จะมีซอสอยู่ อืมหนูเอาถ้วยเล็กมาใส่ก็ได้ไงได้อันไหน หนูตักเอาเองตักเอง ตักเองอ่ะเอานิดเดียว ไม่ต้องเอาไปทิ้ง อืมมันไม่ชอบมันนี่แหละ ไอ้น้ำจิ้มสุกี้โอเค อืมพวกนั้นพวกซีฟู้ดถ้าหนูจะเอาเอาไปต้มนะ หนูไปไปตักเอาใหม่โอเคไป พอยังนุ่นผักแล้วผักกันนู้น ผักแล้วผัก กินเสร็จแล้วค่อยมาเอาพวก ของหวานไอศครีมอะไรนะโอเค เนี่ยผักเอาผักไว้ลวกกินแล้ว อันนี้เต้าหู้เนี่ยเต้าหู้อ่ะ
เดี๋ยวผมเจอแล้ว
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ก็ได้ โอเคคุณผู้ชม ขอบคุณนะคะ เออชูชิลูกเออโอเคเอาไปแค่น้อยก่อน
อ๋อ
หนึ่งอันหรือสองอันแค่นั้นอ่ะ
สามอัน
เออแค่นั้นแหละอย่าไปเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดโอเคเดี๋ยวก็มาเอาใหม่ ทุกคนคะนี่บรรยากาศ ตอนนี้เวลาหกโมงนะคะ คนก็เข้ามาเยอะแล้วนะคะ
นายกจะเอาสีเขียวเหรอ อันนี้เสื้อพี่เล อันนี้เสื้อพี่เล